สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง กิเลสในใจ กลายเป็นทุกข์ เมื่อคนเราตกลงใจที่จะใส่หางเสือของเรือ แล้วบังคับเรือของเรานั้นให้มุ่งหน้าไปในทิศทางอันประเสริฐ ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้นั่นก็คือ ไม่ใช่เพียงแค่ไม่ทำบาปเท่านั้น หรือทำบุญทำทานแบบทั่วๆไป แต่ต้องการที่จะขัดเกลากิเลสออกจากใจให้มากที่สุด เราต้องมาวางแผนสู้กับกิเลสทั้งสามตัวนี้ให้ดี ว่าจะเลือกธรรมโอสถขนาดไหน เพื่อมาแก้โรคอะไรของเราได้บ้าง ก่อนอื่น ต้องหาโรคคือกิเลสหรือนิสัยเสียของเราให้เจอเสียก่อน ให้รู้จักหน้าค่าตาของมันให้ได้ เพราะหากหาไม่เจอแล้ว ก็ไม่รู้จะไปแก้ไขอะไรได้ เหมือนกับตำรวจจะไปจับคนร้าย ก็ต้องรู้จักคนร้ายหน้าตาเป็นอย่างไรชื่ออะไร จึงจะจับถูกกับผู้ที่เป็นคนร้ายนั้นได้ ข้าวของเครื่องใช้ก็เช่นกัน ที่เสียหายใช้การไม่ได้ เราต้องบอกอาการให้ช่างเขารู้ว่ามันเป็นอย่างไร ช่างเขาก็จะหาสาเหตุของมันเจอ และก็แก้ไขได้ถูกจุด ฉันใดก็ฉันนั้น หากยังหากิเลสหาข้อเสียในตัวของเราไม่เจอว่ามีปัญหาอะไร แล้วเราจะเอากิเลสตัวไหนออกจากใจ หากไม่รู้ว่านั่นเป็นของเสียในตัวเรา แล้วจะไปคิดแก้ไขอะไร เหมือนของใช้มันดีๆอยู่ แล้วเราจะยกเอาไปให้ช่างซ่อมหรือ เราก็ต้องมานั่งตรวจสอบตัวเองให้ดีว่า ยังมีกิเลสข้อไหนบ้างในตัวของเรา แล้วตัดสินใจให้แน่ว่าอยากจะเอากิเลสเหล่านี้ไว้กับเราต่อไป หรือจะหาทางเอามันออกมาให้ได้ เราไม่อยากไปเกิดในอบายภูมิ เราไม่อยากมีความทุกข์อย่างแต่ก่อน ก็ต้องเริ่มด้วยการนั่งคิดค้นหากิเลสในตัวของเราให้เจอ ว่ามีกิเลสตัวไหนอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นความโลภ ความโกรธ หรือว่าความหลงก็ตาม ในแต่ละตัวอยู่ในระดับไหน เอาตัวที่เราเห็นได้ชัดเจนในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นคนขี้มักโลภ มีความต้องการอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด มีหนึ่งก็อยากได้สอง มีสองก็อยากได้สาม ไม่รู้จักคำว่าพอ ความอยากที่ว่านี้อยู่ในระดับต่ำ ระดับกลาง หรือว่าระดับรุนแรงที่สุด ต้องประเมินตัวเองด้วยความซื่อตรง ไม่ลำเอียง เข้าข้างตัวเอง เพราะเรานั้นต้องการความเป็นจริง ต้องการรู้ว่าความโลภในตัวของเรานั้นมากน้อยแค่ไหน จะต้องใช้ยาแรงขนาดไหนที่จะมารักษาโรคนี้ได้ ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับความจริง เข้าข้างตัวเองว่าความโลภอยู่ในระดับต่ำสุด เราก็จะไม่ขวนขวายที่จะหายาแรงๆมากิน ก็ยากที่จะรักษาโรคแห่งความโลภนี้ได้ หรือว่าเราเป็นคนที่มักโกรธ รำคาญ ขี้หงุดหงิด แต่ละอย่างอยู่ในระดับไหน ต้องประเมินให้ใกล้เคียงความจริงที่สุด เพื่อเราจะหายาที่ถูกกับโรค ความโกรธ ความรำคาญหงุดหงิด มากินให้ถูกกับมัน สำหรับความหลง ในขั้นต้นนี้ ทำความรู้จักกับความหลงในระดับหยาบๆที่เห็นชัดเจน ในฐานะที่เราเพิ่งเริ่มต้นปฏิบัติธรรมะ เอาที่เราพบมีปัญญาจะสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ นั่นก็คือ ให้ยอมรับความจริงที่ว่า เกิดมาแล้วต้องมีความแก่ ต้องมีความเจ็บ และสุดท้ายก็ต้องมีความตาย ทุกอย่างจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างจะต้องมีการเสื่อมลงทุกวัน และในที่สุดทุกอย่างก็มีการสูญสลายไป ไม่เหลืออะไร เอาเพียงแค่นี้ก่อนก็พอในระยะแรก ยังไม่ต้องใส่ใจกับความหลงในระดับที่ละเอียดลึกซึ้ง เพราะจะเข้าใจยาก ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถเห็นจริงตามได้ เมื่อไม่เห็นจริงตาม จิตมันก็จะไม่ยอมรับ เพราะว่าตัวหลง คือความไม่รู้ในความจริง หรือรู้แต่ก็ยังไม่ยอมรับความจริงนี่แหละ จึงปล่อยให้กิเลสบงการชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลา จิตของเราก็จะถูกครอบงำด้วยความโลภ ความโกรธและความหลง ไม่ยอมรับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเอง ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นอยู่ ไม่รู้จักคำว่าพอ อยากให้ทุกคนทำตามใจ ทำตามความคิดของเรา ใครไม่ทำอย่างที่เราอยากให้ทำ ก็มีความโกรธ ก็ไม่พอใจ ติดยึดกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบข้างตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นคน ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ไม่ว่าสิ่งของใดๆ เป็นห่วงเป็นกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่าง แบกทุกอย่างเอาไว้คนเดียว หากปล่อยให้กิเลสอยู่ในตัวของเรามากเท่าไหร่ การจะให้ใจของเรายอมรับกฎของธรรมชาติยิ่งยากเท่านั้น หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะกิเลสมันจะบงการให้เราทำตามที่มันอยากให้ทำ ไม่คำนึงถึงเหตุถึงผล ไม่คำนึงถึงกฎเกณฑ์ใดๆของธรรมชาติทั้งสิ้น ใครจะบอกว่าเกิดมาแล้วต้องมีความแก่ต้องตาย ใจมันก็ไม่ยอมรับ เพราะมันไม่อยากแก่ไม่อยากตาย ใครจะบอกว่ามันเป็นอนิจจัง คือต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ใจมันก็ไม่ยอมรับ มันจะให้เป็นอย่างที่มันอยากให้เป็นอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ จะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความเก่า ต้องเสื่อมโทรม มันก็ไม่อยากให้เก่าให้เสื่อม ยิ่งมีลาภก็ต้องเสื่อมลาภ มันก็ยิ่งไม่ยอมเชื่อใหญ่ มันไม่อยากให้ลาภนั้นเสื่อมไปจากตัวตนมัน ใครจะบอกว่าทุกอย่างจะต้องสูญสลาย ไม่เหลืออะไรกลายเป็นดินคืนสู่ธรรมชาติหมด ใจมันก็ไม่ยอมรับ เพราะกิเลสมันบงการว่า ต้องเป็นไปตามที่มันอยากให้เป็นเท่านั้น การที่คนเราจะเอากิเลสหรือของเสียต่างๆออกจากตัวออกจากใจให้ได้นั้น ต้องดูตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น เห็นตัวเองให้ชัด นั่นแหละจึงจะพัฒนากายวาจาและใจของเราได้นั่นเอง
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบ จงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ